ใช่คุพูดะไเนี่ยใแต่ว่าดไลนวหมดร้วหล้วหดไรอ๊หรอหดแล้วก็ซิบดังเหรอครับโอเคครับขอโทษนะ ผมก็จริงจริงจก็เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าได้มีอะไรดีๆก่อนสิ้นปีครับผมเขาไม่ได้มีเรื่องเดียวด้วยใช่ครับว่าเดี๋ยวเาแฟใช่มีแฟนไซน์แล้วก็มีแฟนเดย์นะครับผมตอนมีแฟนเดย์ด้วยครับเดี๋ยวแฟนเดย์จะอัปเดตเดี๋ยวว่าก็ติดตามว่าจะอัปเดตเป็นยังไงบ้างยังไงครับเหมือนว่าเราเอ่อยังไม่ได้บอกประกาศไปแต่ว่าคือยังยังไม่แบบว่าทางการว่าแบบว่าสถานที่หรือว่า บรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างผมว่าจริงๆเป็นจากทางค่ายเอ็มชอยส์เนี่ยครับแบบว่าคือจะมีทุกปีแบบเพื่อขอบคุณแฟนคลับที่ซัพพอร์ตมาครับผมทางค่ายครับเป็นมีมีทางค่ายแน่นอนครับผมแล้วผมแฟนไซน์แล้วผมแฟนไซน์ครับผมก็เมื่อวานก็เพิ่งเปิดบัตรไปแล้วก็ก็ดีใจที่แบบแฟนๆมาหาเยอะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันครับวันที่13ธันวาคมนี้ครับแต่ว่าก็มีความพิเศษแล้วใช่ครับ ผมก็จะเป็นอ่าคือส่วนตัวแล้วผมเป็นคนถ่ายเองแล้วก็เอ้เป็นแบบที่ถ่ายเองแล้วก็พอผมมาดูแบบแบบว่าดูแบบหลังกล้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าผมชอบภาพแต่ละภาพมากๆแล้วก็แบบบูดดีมากๆผมถือว่าก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนผมนะครับอ่าเห็นแค่แบบนิดหน่อยนิดหน่อย,อยแต่จริงๆแล้วข้างในนันคือมันเอกลุศีมากๆกมากกว่าที่แฟนๆเห็นใช่ครับใช่ครับ โหร้อยหกสิบห้าครับเยอะมากครับแต่ถ่ายจริงๆน่าหลายพันหลายสองพันอยู่ครับผมก็จริงๆเป็นคอนเซปที่แบบว่าอยากเป็นบอยฟรีนแบลชมิวเยลของใครสักคนหนึ่งครับผมซึ่งทางทีมงานก็คิดค้นทั้งธีมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็บรรยากาศในโปรด้บุัครับผมก็จริงๆชอบมูนนี้อยู่แล้วด้วยครับก็เป็นอีกมูนหนึ่งที่แบบหวังว่าทุกคนน่าจะชอบมูนี้ ก็คือจริงๆส่วนมากผมจะถ่ายแบบว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าแต่อันนี้จะเป็นฟีลแบบว่าเหมือนมีคนพิเศษอยู่หลังกล้องถ่ายผมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจะเป็นพิเศษกว่าแบบอันอื่นที่ผ่านมาโดยมีคนถ่ายเองอยู่หลังกล้องแบบว่ามาติดตามชีวิตแต่ละวันว่าแบบตัวเองทําอะไรบ้าง้นแบบ สี่ถ้าถ้าถ้ารวมต่างประเทศก็ประมาณสี่วันใช่เป็นมีมิลานแล้วก็มีที่ฝรั่งเศสใช่ครับก็มีแบบโคนๆคนในนั้นก็แต่ว่าใครได้ตัวเนี่ยฝรั่งเศก็มีแสดงว่าบัตรไปเที่ยวใช่ก็เหมือนไปเที่ยวกับเราด้วยแล้วก็ได้แบบอ่าได้ใช้วันเดย์กับเราด้วยครับผมใช่ครับครับผมแฟนเดตีใช่ครับ อ่าสิ่งที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดจะสปอยหรือเปล่าแต่จริงก็ก็ม่ีโทรศัพท์เข้ามาก็จะได้ก็พูดแต่แต่เรียกมาเลยดีกว่า <c oughs> ผมว่าต้องสัมภาษณ์พี่กล้องแล้วแหละแต่ <c oughs> ม <c oughs> ผมก็ก็ผมว่าปีนี้น่นาสนุกนะครับผมเพราะรู้สึกว่าเป็นปีที่เหมือนทุกคนเต็มที่ <c oughs> อะไรนะก็แฟมิลี่ใหญ่ <c oughs> ขึ้นด้วยแล้วก็มีอะไรให้ติดตามใหม่ๆด้วยครับผมก็ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายในงานแฟนเดย์บ้างก็รอติดตาม อ๋อก็พาร์ทของเราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนครับตอนนี้กําลังแบบว่าให้ทีมงานตัดสินใจว่าจะออกมาแบบน่ารักสดใสหรือว่าเท่หรือว่าไปทางเฮฮาหรือว่าอะไรอย่างงี้ครับผมก็จริงๆผมอยากนั่งเฉยอยากฟ็อกเฉยเฉยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เดี๋ยวเราดูเราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถ้าาในแนวตลกได้ไหมแนวตลกก็ได้บ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะตลกกันหรือเปล่าเออ กับพุกกับมุคาเฟ่อะไรแบบนี้อ๋อก็เออแชมูคาเฟ่ของผมก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเสริมอะไรเข้าไปในงานแฟนเดย์แตต่เเรราาคลกมเรา็จริงเป็นคนเฮฮาชอบตลกเราเป็นาเี่ก็ว่าอ๋ออันนั้นแบบว่าอันนั้นแบบตอนทำงานเนี่ยแต่พออยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบว่าพี่น้องอะไรก็เฮฮาเป็นตลกสไตล์ไหนเี็ยแบบว่าหรือว่าเป็นแบบ ก็ตลกได้หมดเลยครับตลกท่าทางตลกอุปกรณ์มาหมดเลยครับทุกคนจะบอกใช่ไหมว่าเราตลกคนอื่นบอกไหมไม่รู้ว่าเขาขำอะไรผมไงจังหวะเราับผมคจังบผมอาจจะอไรแบบนี้ในแบรนด์ก็ได้ครับผมก็อาจจะเป็นไม่ได้ครับงานผม่ระายังยังไม่ทางการครับผมรอแบบเพี่อนปีนี้เลยเลยแค่กัมพูวันแล้วนะ ใกล้แล้วครับกดดันแล้วเหมือนกันครับตอนนี้ก็พลาดครับผมถ้าถ้าไปก็พลาดครับมก็อาจจะคริสต์มาสก็น่าจะอยู่ที่กรุงเทพอยู่ครับผมแล้วก็อาจจะดูว่าช่วงนั้นทำอะไรเพราะเหมือนก็มีงานที่แบบยจะเปิดเผยไม่น่าอยู่ก็เดี๋ยวรอดูเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันตามเรื่องบอกไล้วไ่าด้เ ผมบอกไม่ได้เลยเผมห่วงกับผมเอาง<ม>านบ้าจังหนึ่งปีหน้าทัวร์เมนต์ของเราเป็นยังไงบ้างครับอ๋อทัวร์เมนต์ก็กับสโมสรก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่ากับผมแล้วก็แต่จริงๆมีรายการห<อ> <ๆ S 2> นึ่งแล้วที่แบบแข่งตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะครับผมก็ปีนี้ก็อยู่ทีมเดิมแล้วมันมีความมันเรื่องเราต้องยังไงต่อไปกับปีหน้าแทนปีหน้าอ๋อแทนปีหน้าก็จริงๆก็เอ่อก็งานบาสใช่นึ่งครับครับผมก็ ออยากมีเวลาแบบมีซ้อมแบบจริงจริงจังๆเพราะแบบซีซั่นก่อนผมก็ไม่ได้ซ้อมเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแข่งพอไปแข่งเลยมันก็แบบเจ็บบ้างอะไรเงี้ยมันเจ็บง่ายครับผมก็หวังว่าปีหน้าก็มีเวลาผมก็จะเต็มที่บอกใครบอกใครก็ได้ใช่ไหมบอกใครดีมีเวลาซ้อมด้วยใช่ครับบอกใครดีบอกใครดีครับผมอ้าวนะก็จะมีทีย์ด้วยใช่ครับก็จะมีก็มีมีถ่ายครับผมมีถ่ายช่วงประมาณ ครึ่งปีแรกเพิ่งปีแรกถ่ายใช่แล้วก็ถ่ายแล้ได้ถึงเพิ่งปีแรกถ่ายครึ่งปีหลังก็ถ่ายไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้อัน่าจะมีโอกาสมีลงสีไหมก็มีครับมีแต่แต่ถ้าให้ติดตามจริงๆก็น่าจะประมาณอาจจะปลายปลายปีหน้าเขาก็ไปดูบ้านกับรายการใช่ก็ไปดูบ้านกับนใช่ครับใช่โอเคขอบคุณครับ